Letting go, times we might feel compelled, looking down.
ดาวเตะวัย 22 ปีได้กล่าวยกย่องคู่หูฝั่งซ้ายอย่างเจ้าอุ้มนะครับ ก่อนย้ายไปค้าแข้งที่เยอรมันกับยูนิโอนเบอร์ลิน เคอิตะ เอ็นโดปีกซ้ายป้ายแดงของยูนิโอนเบอร์ลินทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ได้กล่าวยกย่องเจ้าอุ้มนะครับว่าเป็นคู่หูฝั่งซ้ายที่ดีที่สุดที่ตนเองเคยลงเล่นด้วย แม้จะมีโอกาสร่วมงานกันเพียงแค่ 1 ปีกว่า ในทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็ตาม ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นวัย 22 ปีประสานงานกับแบ็กซ้ายแดนสยามอย่างเจ้าอุ้มได้อย่างลงตัวนะครับ โดยเฉพาะซีซั่น 2019 ที่ทั้งคู่มีส่วนสำคัญ ช่วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของลีกญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี ก่อนบรรลุข้อตกลงย้ายไปอยู่กับยูนิโอนเบอร์ลินเป็นที่เรียบร้อย ภายใต้สัญญายืมตัวจบฤดูกาลนี้พร้อมกับออปชั่นซื้อขาด โดยเจ้าตัวได้บอกว่าขอบคุณบุญจัง คุณคือคู่หูที่ดีที่สุดที่ผมเคยมีมา เอ็นโดได้ตอบโพสต์อวยพรของเจ้าอุ้มนะครับ นอกจากนี้นะครับเอ็นโดยังฝากข้อความทิ้งท้ายด้วยว่า ผมจะรอคุณอยู่ที่เยอรมันนะ สำหรับเคตาเอ็นโดเป็นเด็กฝึกของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก่อนก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อฤดูกาล 2016 และปัจจุบันในวัย 22 ปีเจ้าตัวลงสนามในศึกเจลีกไปเกินกว่า 100 นัดแล้วนะครับ นอกจากนี้เจ้าตัวยังติดทีมชาติญี่ปุ่นตั้งแต่รุ่น U19 จนถึงชุดใหญ่อีกด้วยนะครับ
Now which way do we go is the question to ask. There are so many choices that it's hard not to.